ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็นะครับ ก็มาในครั้งนี้ก็ต้อง ขอแนะนำนะครับ Photoshop เวอร์ชันใหม่ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน CC นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ใหม่หรอกออกมาสักพักแล้วนะฮะ ก็เพิ่งอัพขึ้นมาลองใช้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีคอมที่สเปคไม่ต่ำเท่าไหร่ก็ลองหามาใช้กันดูนะครับ เวอร์ชัน CC นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับมีเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ได้สอบถามมานะครับว่าทำยังไงในการตัดพื้นหลัง background ออกนะครับ เดี๋ยว ลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งมัน ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยว อันดับแรกนะครับ เปิด Photoshop ขึ้นมาแล้วก็ไปตรงนี้นะฮะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ Open แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการจะตัดพื้นหลังออกนะครับ แล้วก็ กดเปิดหรือว่า Open ไปเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะโผล่ขึ้นมา หรือว่าเพื่อนๆจะทำการลากมาเลยก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ภาพที่เราต้องการจะเอามาตัด คลิกลากขึ้นมาแล้วก็เอามาวางใน Photoshop อย่างนี้นะครับ ปล่อยไป โป๊ะ แล้วก็จะเด้งขึ้นมา ทีนี้เราจะทำการลบยังไง พื้นหลังเนี่ย เราค้างเนี่ย ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปช้าๆ ขั้นแรกนะครับ เพื่อ ป้องกันไฟล์เสียหาย เราจะทำการ Copy Layer ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาใหม่ โดยการกด Ctrl J นะครับ Ctrl J ก็จะได้มาอย่างนี้ เป็น Layer 1 เพิ่มขึ้นมาใหม่ นะครับ หรือไม่ก็ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือลาก Layer Background นะครับ มาที่ตรงนี้กระดาษพับมุมนะครับ เอามาวางตรงกระดาษพับมุม แล้วก็ปล่อย ปึ๊บ ก็เป็นการ Copy Layer เหมือนกันนะครับ จากนั้นให้เราปิดตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ปิด Background เพราะว่ามันมีกุญแจอยู่ ซึ่งไม่เสียหายอยู่แล้ว จากนั้นให้เรา คลิกเลือก Layer ที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับ คลิกลงไปโป๊ะ นะฮะ นี่ก็จะได้ layer นี้ขึ้นมา ทีนี้ ถ้าเราต้องการจะลบปกตินะครับ เราจะใช้เครื่องมือนี้ ในการลบคือเครื่องมือ Eraser Tool นะครับ แต่ณที่นี้เราจะลบโดยการดึงภาพข้างๆมาด้วย ให้เราทำการคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายที่รูปนี้ Eraser Tool นะครับ จากนั้นให้เลือกที่นี่ฮะ Magic Eraser Tool นะครับ แล้วก็คลิกขวา ขออภัยนะฮะ คลิกซ้ายนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่สิ เดี๋ยว ตอนแรกนะครับ โปรแกรมของเพื่อนๆก็จะเป็นเครื่องมืออย่างนี้ Eraser Tool นะครับ จากนั้นให้เราทำการ คลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็จะเด้งให้มาเลือกอีก 3 ตัวนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะฮะ แล้วก็ทำการคลิกซ้ายลงไป เลือก Magic Eraser Tool นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ เนี่ยนะฮะ เมาส์ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ทำยังไงนะครับ ก็คือคุณสมบัติของเครื่องมือนี้นะครับ ก็จะลบ พื้นที่นะครับที่มี เฉดสีในโทนเดียวกันนะครับ อ่ะ ลองคลิกเข้าไปดูนะฮะ คลิกซ้ายลงไป โป๊ะ พื้นหลังจะเปลี่ยนไป ดูอีกครั้งนะครับ คลิก ที่ซ้ายลงไปเลยปุ๊บ พื้นหลังก็จะหายไป ก็เป็นการ ลบพื้นหลังไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย ค่อนข้างที่จะง่ายเลยทีเดียว เลือกไปเรื่อยๆ ปุ๊บจนหมด นะครับ หมดยัง เพื่อความชัวร์นะครับ ให้เราสร้าง layer ขึ้นมาใหม่ โดยมาคลิกที่ตรงนี้ กระดาษพับมุมนะครับ เลือกง่ายๆเลย ปึ๊ก จากนั้นให้เทสีลงไป นะครับ เทสีก็ให้มาที่เครื่องมือเทสีตรงนี้ นะฮะ ปึ้ง เราจะเทสีเขียวลงไป โชะไม่ต้องตกใจนะฮะว่าทำไมสีเขียวมาบังรูป ให้เราลาก layer ไอ้พื้นหลังสีเขียวเนี่ยมาไว้ข้างล่าง layer ที่เรา ทำเป็นโลโก้มานะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ จากนั้นนะครับ จากนั้น ก็มาเลือกเครื่องมือเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ลองใช้ Eraser Tool ในการลบดูนะครับ ก็ลบไปเลย นะครับ ประมาณนี้หมดเกลี้ยงแล้วครับ ปึ้ง แล้วก็ปิดตา layer สีเขียวนี้ลงไปนะครับ โดยการคลิกที่ลูกตาเนี่ย ถ้าดวงตานี้ยังอยู่ก็คือ เราต้องการแสดงตัวนี้อยู่ ทีนี้ถ้าเราปิดไป ปึ้ง ก็จะ ไม่แสดงพื้นหลัง background นะครับ ทีนี้ การ save เนี่ย ถ้า save ปกติ save as ไปธรรมดานะก็ ภาพมันก็จะ เป็นยังไง มันจะมีพื้นหลังสีขาวขึ้นมา ทีนี้เราจะมีวิธีการ save ที่ตัวนี้จะโปร่งใส ข้างหลังก็จะโปร่งใสนะครับ ให้มาที่นี่นะฮะ ไฟล์ จากนั้นไปที่ Export นะครับ แล้วก็มาที่ Save for Web นะครับ หรือไม่ก็กด Alternate Shift Control S นะครับ แล้วก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา ปึ้งนะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรง Drop Shadow นะฮะ กดออกไป แล้วก็เลือก PNG 24 นะครับ ปึ้ง จากนั้นก็ทำการกด Save พึบ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ปึ้ง แล้วก็เซฟไปเลย อยากเซฟตรงไหนก็เซฟครับ ผมจะเซฟไว้ในเดสก์ท็อป ในเดสก์ท็อปนะครับ ปึ้ง เป็นอันเสร็จครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหม ผมจะให้ดูตัวนี้ ลากเข้ามา เดี๋ยวผมจะให้ดูให้มันชัดเจนไปเลย มุมมอง ไอคอน เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟล์ before นะครับ before เบื้องต้นเลย ตัวแรกเลยที่เพื่อนส่งมานะครับ ตัวนี้คือ after ตัวที่เราทำใหม่ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ปึ้ง เนี่ย เห็นไหม พื้นหลังข้างหลังจะไม่มีเลยนะฮะ สามารถเอาไปแปะตรงไหนก็ได้ เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีอยู่ ดูนะฮะ before after โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะครับ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะฮะ ไม่มากก็น้อย